แล้ว
นั่น
อ่ะอัดแล้วเหรอเฮ้ยอัดแล้วเว้ย เร็ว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 
ชนะแล้ว
เฮ้ยเราชนะแล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชม
ว่าไงครับ
ตอนนี้เราอยู่เนี่ย
ครับ อยู่ไหนครับ
อยู่ไหน
อยู่วังลีรีสอร์ท
อยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
ทำอะไรอ่ะ
บ้านสวนจังหวัดองครักษ์ครับ
กำลังเยี่ยวอยู่เหรอ
จังหวัดองครักษ์บ้านป้ามึงเลย
โอ้ยไม่ใช่
เออที่ไหนที่ไหนบอกไปเลย
จังหวัดองครักษ์ที่ไหนอะไรบ้าง
ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
วังลีรีสอร์ทครับ
อยู่ในอำเภอเมือง
โอเคโอเคตอนนี้เราจะ
ที่เราเรียกกันว่าบ้านสวนปลายฝัน
โอเคโอเคฝั
ตำบลวังลี
ตำบล
อำเภอ
นถึงใคร
วังลีครับ
เมืองนครนายก
ฝันถึงใคร
ฝันถึงปอปามอม้า
โอเคโอเค
เที่ยวหน้าเราจะเปลี่ย
เดี๋ยวจะหมดหมวดแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้ว
นอักษรใหม่
โอเคแล้วเสียงเมื่อคืน
เป็น
โดยที่พี่ติ๊กจะเป็นออ่าง
โกนใคร เสียงโกนใคร
เสียงเสือที่ไหน
เออ
เมื่อคืนมีเสียงเสือด้วย
เมื่อคืนมีเสียงเสือด้วย ขู่ชิบหายเลย
แล้ว เราจะจับมาสาบานนะครับว่าไข่เสียงไข่
ถ้าผมว่าโดนทั้งห้อง
อ๋อเรามีคลิป เรามีกล้องยังครับ
มันมีเสียงหนูปะวะ
ถ้าไม่มีอะไรยืนยันนะผมค้านผมเถียง
ไว้ต้องมีกล้องนะต้องเข้าสภาต้องเข้าสภาต้องเข้าสภา
ไอ้นี่ขนาดนอนตัวรีบเลยยังมีกูเลย
ต้องเข้าสภา
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
เออ
คราวหน้าเราจะไม่มีเสือ
เราจะมีอะไร
มีปู
มีแต่ปูกุ้งหอย
มีน้ำเต้าด้วย
ปูกัน
ปลาน้ำเต้า
ออกไก่แหลกเรียบเลยอะ
พี่จบลงมาจี้ลงนะ
ไม่ได้ไม่ได้เจ้าวาดคนคุมคนคุม
เจ้าว่า
เสือก็มีคนคุม เสือแมว
และแล้วเขาก็เยี่ยว
เสือ นี่คนนี้เสือไม่กินเนื้อเสือกินปลา
เสือกินปลา
เสือปลา
อ๋อพี่ต่ออะไรนะพี่ต่อเซ็กซี่มากเลยนะ
โอ้โหนี่หัวนมนี่ไม่อยากให้โชว์ให้ใครเห็นเลย
<laughs>
ไอ้นี่
ช่วยแพนบรรยากาศบ้านหน่อยครับ
พี่จวบมีลูกแล้วหัวนมดำ
โอ
โอ้้ย
นะครับนี่ครับ
สวยสวยฝุดฝุดอ่ะ
สวยฝุดๆเลยอ่ะ
แล้วก็มี
เอ้ยใครเอาถังอะไรไปตั้งไว้
เอ้ยมีนางงามอยู่ด้วยหนึ่งคน
อ้าวโอ้โห
อ้าว อะไร
สวยฝุดฝุดดูบรรยากาศนะคะ
ใครอ่ะ
สวยฝุดฝุดสวยฝุดฝุด
เสือขวาง
อ๋อเพิ่งมาเพิ่งมา
อ๋อเพิ่งมา
อ๋อเพิ่งมารถเพิ่งถึงเหรอ
แล้วเราก็
มาลงป่า
อ๋อมาลงป่า
ได้เดินไปทางนู้นไปถ่ายตรงใกล้ๆน้ำที่หล่นลงมา
อ่ะ
โอ้โหย้อยมา
โอ้โห
นั่งถ่ายตรงน้ำนั่งย่อๆถ่ายระวังหล่นมันละ คางคกยังไม่ยอมไปไหนเลย
ไอ้เอาเรื่องดู
เออว่ะ นี่ได้ยังดูคางคกนี่ไหนได้เลย
อ่ะครบมึงบอก
คางคกน้อยเดี๋ยวให้ดู
มีแต่ขึ้น ยาง
เฮ้ยอย่าเข้าเกณฑ์กู
อะไร
เดี๋ยวมึงไปเจอปลาชะโด
หายจอดไป
ต่อยสักสีเนี่ย
เนี่ย เฮ้ยมาอยู่ตรงเป้าเลย
โอ้โหสักขาวดำ
ไหน
เนี่ย
แทงไม่เข้าแล้วพี่
ได้มาใกล้ๆเนี่ย
ไม่เหลือ
เนี่ยเฮ้ย
เอ้ยน่าเกลียดมากเลย
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ระวังแทงไม่เข้านะระวังนะ
โอ้ไม่เข้าแผลเดียว
เนี่ย
แต่น้ำมันกระเด็นยังสะดุ้ง
ลูกมันเหรอ
นี่เห็นไหมล่ะเนี่ยเห็นไหม
แค่ไฟแช็กยังโอ้ยเลย
มันไม่ยอมไปไหนเลย เนี่ยเฮ้ยเต้ย
อันนั้นไม่ได้ครับพบแล้วว่าปลาชะโดแล้ว
เห็นนะเนี่ย
เห็นไหม เห็นป่ะเห็นป่ะเดี๋ยวพี่เอา
เห็นดิ
เดี๋ยว
เอาไม่เท่าหก
เห็นป่ะ
มันพังหก
นี่ไงเห็นอยู่เห็น
อันนิ่งๆ เอาเข้าไปใกล้ๆอีก
กูว่าเดี๋ยวกูจม
เห็นป่ะนี่กบบอกกันเพื่อเลยกบ
คางคกคางคก
ลูกกบ
เออลูกกบ
หรือจะเอาลูกกู
โอ้ยบังบังบัง
ลูกไปแล้วอีก
ใครอ่ะ
ฮะโอ้นี่นางฟ้าของผม
นางฟ้าโอ้โห
อ๋อไหนไหน
นางฟ้านางฟ้าครับ
เฮ้ย
นางฟ้า
เช้าไปสูบบุหรี่ใกล้กอไผ่ออกมาเลยวิ่ง
<laughs>
น้องลำบากใจไหมเนี่ย ให้กลับก่อนได้นะ
ฮะ
เอาป่าเสร็จแล้ว
ผมมาขนาดนี้ผมทำพบมาแล้วล่ะ
เฮ้ยเราจะรีบเปล่า
ไม่รีบโอ้โห
เรารีบมั้ง
ไม่รีบ
เฮ้ยเป็นแท็กซี่เหรอแท็กซี่
เออ
แท็กซี่
ถ่ายนู้นหน่อยเลยถ่ายนู้นหน่อย
ถ่ายไหน
มันเอาอะไรที่เราบอกเป็น
โอ้โหเนี่ยขี้บุหรี่
โอ้ ตอนนี้ผมบอก
ไอ้
ถ่ายไหนถ่ายไหน
เต้ เต้
อะไร
เอาเว้ยเต้
เชี่ยล่วง
เอ้ยทำไมต้องเรียกชื่อหนู
ดูพี่ติ๊กทำเขาสิเฮ้ยเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
นี
ไม่กูจะไม่ยุ่งกับคนมีลูกแล้ว
่
เรียก รดน้ำรดน้ำเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
โอ้โห โอ้ไม่
ครับอันนี้คือเราโตแล้วนะครับ
เออ
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์น้ำรดน้ำรดน้ำไม่ใช่รดน้ำเด็กไม่ใช่รดน้ำผู้ใหญ่
เอาเราเอาก้อยเกี่ยวกันเร็ว เอ้ยเกี่ยวก้อย
เกี่ยวก้อยเอ้ยก้อยเอาก้อยตีเกี่ยวกัน
เอาก้อยเกี่ยวกันเอาหัวที่โป้ตีนจีบเลยก็ได้
โอ้โหตะคิวจะแดง
ขันนะเนี่ยขันยุงกัด
เออพี่
โอ้ มีความสุขมีความสุขจะตาย
เรา คิดว่าเราไป3 ขวบอีกครั้ง
ฮะ
3 ขวบ
เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็ต้องไปสู่สมรภูมิรบเหมือนเดิม
ปวดต้วม
จดจอม
เบื่อไหมเบื่อไหม
มึงเป็นไรป่ะเนี่ย
ปวดต้วมหนาว
ของเข้าของเข้าของเข้า
อ๋อของขึ้น
ไปกองอยู่ตรงนู้นรวมกัน
ช่วงนี้ขึ้นทุกอย่างเลยยกเว้นค่าแรง
แรงแรงไม่ขึ้น
ค่าแรงไม่ขึ้นเลย
ขึ้นชิบหายทุกอย่างเลยตอนนี้
นะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
แก๊สเกิดอะไรก็โอ้โห
ขึ้นหมดเลยภาษีสำรองแก๊สอีกนะ
โอเคยัง5 นาทีแล้วนะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเค ทุกคน Happy Birthday
โอ้ย
ต่อไป